ก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ ก็มาพบกับตอนที่ เจ็ด นะฮะ ฮีโร่วัยชรา ซือจือกลับมาบ้านเนี่ย แล้วเข้าไปในห้องครัว เริ่มต้มน้ำ เขาก็หายน้ำต้องการชาสักถ้วย ไฟแห่งอารยธรรมถูกจุดขึ้นแล้ว แมลงตัวเล็กที่มีผมหนา และร่างกายที่คล้ายกับตะวันตก ได้รับการตั้งชื่อว่ากิลกาเมส โดยซือจือ ข้อเท็จจริงที่ว่าเขาคือกษัตริย์ในตำนานทางตะวันตกสำหรับแมลงเต่าทอง ทำให้เห็นได้ชัดว่าซือจือมีความคาดหวังในตัวเขาสูง ซือจือได้ให้ยีนมดขาวแก่เขา ซึ่งเป็นสิ่งที่แมลงเต่าทองไม่สามารถหลอมรวมและดูดซึมได้ ในช่วงระยะหลอดทดลองของสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าซือจือมีความคาดหวังสูงสุด แต่นั่นสำหรับกิลกาเมสเท่านั้น เขาจะสามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้หรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง ซือจือนั่งไขว่ห้างที่ทางเข้าบ้านเขาดูเหมือนว่าพอใจมาก เขามองไปรอบๆลานแล้วก็พูดว่า ฉันได้เคลียร์ที่ดินรวมหนึ่งร้อยหมู่ เพื่อสร้างแซนด์บ็อกซ์นี้ แต่ยังมีที่ดินเหลืออีกหลายแห่ง แต่ต้องกำจัดวัชพืชก่อน ซือจือคิดอยู่ครู่นึงแล้วก็แปลงคำพูดของเขาไปสู่การปฏิบัติ แม้ว่าเขาจะไม่ได้คิดว่าเขาทำอย่างไรกับดินแดนที่เหลืออยู่ ก๊อกก๊อกก๊อก มีเสียงเคาะประตูจากด้านนอก ซือจือสวมเสื้อวางจอบของเขาและเดินไปที่ประตู เฉินซียืนอยู่ข้างนอก ถืออาหารมากมายไว้ในอ้อมแขนของเธอ เธอมองเขาแล้วก็เข้าไปในลานอย่างตั้งใจ เธอถามด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น นี่ คุณกำลังไถดิน ใช่ แค่ลองดูในขณะออกกำลังกายนะ ซือจือหยิบผ้าขนหนูขึ้นมาเช็ดเหงื่อ เธอมองไม่เห็นเลยหรือว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในแซนด์บ็อกซ์ของฉัน เธอคิดว่าเขาแค่ไถดิน ไม่น่าเชื่อ ฉันไม่เคยคาดหวังเลยว่าบัณฑิตที่ประสบความสำเร็จสูง ซึ่งทำงานให้กับบริษัทต่างชาติ จะลาออกจากงานที่ได้รับค่าตอบแทนสูง ซึ่งมีรายได้หลายหมื่นต่อปี เจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย และกลับบ้านไปทำไร่ เฉินซีเกาหัวของเธอ ร่างกายส่วนบนของซื่อจือสอดคล้องกับอัตราส่วนทองคำสำหรับร่างกายของผู้ชาย ขณะที่เธอดูกล้ามเนื้อที่มีรูปร่างเป็นเหลี่ยมเป็นหลุมแหลมคมของเขา เธอหน้าแดงและสาปแช่งตัวเองอย่างเงียบๆ ฉันแน่ใจว่าเขาทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขรูปร่างหน้าตาของเขา พี่ชายซือจือ ฉันวางอาหารไว้ให้ที่นี่ คุณต้องการความช่วยเหลือไหม ฉันช่วยแม่ปลูกต้นกล้าข้าวที่บ้าน ผลสวนผลไม้ของคุณนี่มันก็ร้างไปนานแล้วนะ ส่วนผลไม้ของคุณมีประมาณหนึ่งร้อยมู่ใช่ไหม มันเป็นโลกใบใหญ่จริงๆ และตอนนี้คุณอยู่คนเดียว มันก็มากเกินไปสำหรับคุณที่จะจัดการ ไม่เป็นไร ซือจือหัวเราะเบาๆ แล้วก็พูดว่า ฉันแค่ปลูกไม้แบบสุ่มนะ ปลูกเมล็ดพันธุ์ที่น่าสนใจบางชนิด และใครจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นดอกไม้ที่สวยงาม ได้รับความชื่นชมจากทุกคนเมื่อเบ่งบาน ว้าว เฉินซี่หายใจออกด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอตบหน้าอกของเธอเพื่อยืนยันว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ควรทำให้ดีที่สุดสำหรับการปลูกเมล็ดพันธุ์ให้ดี อยากกินอะไรก็บอกมา ป้าหลี่กับฉันจะทำมาให้ จากนั้นเธอก็กลับออกไป แต่เพียงเธอจากไป เธอพูดบางคำที่ทำให้ซือจือถูกโจมตีอย่างรุนแรง ก่อนหน้านี้คุณดูอารมณ์ไม่ดีมาก ตอนนี้คุณมีชีวิตชีวาขึ้นแล้ว ดูสุขภาพดี และแม้แต่ผมของคุณก็งอกขึ้นมาใหม่ นี่คงจะเป็นสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า แสงสุดท้ายของชีวิตก่อนตาย เออ ฉันเดาว่านี่คงสองสามวันสุดท้ายในชีวิตของคุณ ก่อนตายฉันจะต้องดูแลคุณให้ดี นรกเถอะ เธอคิดว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของฉันงั้นเหรอ เด็กสาวคนนี้ดูถูกกันเกินไปแล้ว ฉันเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะกลางเท่านั้น ซือจือกล่าวด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ภายในกล่องอาหารกลางวันขนาดเล็ก เป็นอาหารที่ได้รับการเตรียมด้วยความเอาใจใส่เป็นอย่างดี อาหารประกอบไปด้วยไข่แดดเดียว แครอท ผัก และก็เนื้อสัตว์ มันเป็นอาหารที่เรียบง่ายและติดดิน แต่เมื่อกัดเข้าไปคำใหญ่ เขาก็รู้สึกแล้วว่าปากของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นหอม ความรู้สึกสดชื่นมาก อืม รสชาติดี อร่อยมาก กลิ่นก็ดีด้วย ผู้หญิงคนนี้ทำอาหารได้ดีจริงๆ บางทีฉันอาจจะแกล้งเป็นคนที่ใกล้ตาย เธอควรดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังจะตายอย่างฉันดีๆ แล้วเอาอาหารอร่อยๆให้ฉันกินทุกวัน ผู้ป่วยมะเร็งโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหาร ต้องใส่ใจในเรื่องการรับประทานอาหารเป็นอย่างมาก ดังนั้นอาหารที่อร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการ มื้อนี้จึงสมบูรณ์แบบ ซื่อจือพอใจมากที่เขากินอาหารจำนวนมาก เขานอนลงบนเก้าอี้นั่งเล่นในสวนของเขา หลังจากพักผ่อนสักพักเขาก็เริ่มทำงานบ้านบางอย่าง รวมถึงความทำความสะอาดสวนผลไม้ บางส่วนตามที่เขาวางแผนไว้ หลังจากที่เขาเสร็จจากงานไร่ เขาถูกปกคลุมไปด้วยโคลน ดังนั้นเขาจึงเริ่มซักเสื้อผ้าของเขา หลังจากที่บิดน้ำออก เขาก็แขวนเสื้อผ้าและชุดชั้นในไว้บนราวตากผ้าในสวน อืม สักวัน ฉันจะต้องหาเวลาเข้าเมือง ไปดูเครื่องซักผ้าให้ได้ วันต่อมา เฉินซีกลับมาส่งข้าวกล่องอีกครั้ง เธอเสพติดการส่งข้าวกล่องให้เขา เมื่อเผชิญกับความแสดงความเห็นอกเห็นใจกับผู้ป่วยระยะสุดท้าย ซือจือก็ไม่พบเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธความช่วยเหลือของเธอและรับมันเอาไว้ เขาอยู่บ้านเพื่อไถนาและปลูกที่ดินของเขา และเขายังมีคนเอาอาหารอร่อยๆมาให้เขาและดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างเขาด้วย สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความรัก จะมีชีวิตในฟาร์มแบบใดที่ดีกว่านี้อีก ไม่เลย ขณะที่บทกวีกำลังดำเนินไป ขณะที่กำลังเก็บดอกเบญจมาศที่อยู่ใต้รั้วด้านตะวันออก เขามองไปรอบๆอย่างสบายๆ และเห็นภูเขาหนานซาน เพียงแค่ไถนาหว่านเมล็ดพืชในที่ดิน และดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายและไร้กังวลในฟาร์มของเขา เขาก็รู้สึกปลดปล่อยราวกับว่าเขาได้รับสภาวะจิตใจที่เงียบสงบ นี่เป็นวันสั้นๆสำหรับซือจือ เพียงแค่ใช้เวลากินข้าวสามมื้อและนอนหลับให้สบาย แต่สำหรับแซนด์บ็อกนั้นเป็นเวลานาน เวลาผ่านไปเนิ่นนานนับหนึ่งร้อยปี สำหรับแมลงเต่าทองที่มีอายุเฉลี่ยเพียง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี การสืบพันธุ์ผ่านไปแล้วสองชั่วอายุคน หลังจากผ่านไปสองชั่วอายุคนแล้ว แมลงเต่าทองที่อายุน้อยและเต็มไปด้วยพลังจากยุคก่อน พวกเขาก็มอบคบเพลิงแห่งอารยธรรมให้ เขาเสียชีวิตด้วยโรคชราใช่หรือไม่ ไม่ นั่นทำให้ซือจือประหลาดใจอย่างมาก ซือจือได้จดบันทึกความก้าวหน้าของอารยธรรมของพวกเขาอย่างระมัดระวัง ในช่วงทศวรรษแรกหลังจากการจากไปของซือจือ กิงกาเมสเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์ ขณะที่พวกเขาหลบหนีต่อไป เขาประหลาดใจที่รู้ว่าโลกมีไฟที่มีพลังอันน่ามหัศจรรย์เช่นนี้ เป็นไฟที่สามารถไล่สัตว์ยักษ์ออกไปในตอนกลางคืน และทำให้อบอุ่นในกลางคืนที่หนาวเย็น การใช้ไฟแสดงถึงการกำเนิดของอารยธรรม และดาบแห่งดาโมคีสที่สื่อจือทิ้งไว้นั้น เป็นอาวุธที่อยู่คงกระพันในป่าดึกดำบรรพ์ขนาดยักษ์แห่งนี้ กิงกาเมสใช้อาวุธแหลมคมเหล่านี้ เพื่อสังหารสัตว์เดรัจฉานของศัตรูนับไม่ถ้วน ที่มีลักษณะคล้ายกับโอวิปเตอร์ ที่ขโมยไข่ได้อย่างง่ายดาย ทำให้ผู้คนของเขาเอาชนะการต่อสู้ และพวกเขาก็เริ่มต่อสู้กับ ในทศวรรษที่สอง กิงกาเมสไม่ใช่เด็กอีกต่อไป และกำลังเข้าสู่วัยสามสิบ เขากลายเป็นคนที่สูงตระหง่าน ในระหว่างการเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์ของเขา เขาได้กลายเป็นนักล่าที่ทรงพลังที่สุดของเผ่าแมลงเต่าทอง และเป็นที่รู้จักของคนในเผ่าของเขาในฐานะราชา เขาถึงกับใช้ไฟเผาแผ่นดินเพื่อให้อุดมสมบูรณ์ จากนั้นเขาก็เริ่มปลูกที่ดินนี้เพื่อทำการเกษตรอย่างง่ายๆ เขาไม่ได้หยุดยั้ง หยิ่งยโส โหดเหี้ยม สัตว์ร้ายแห่งปัญญาได้มอบสมบัติแห่งอารยธรรมทั้งสามให้แก่เขา เขาทราบอย่างชัดเจนว่าอารยธรรมเป็นมรดกความรู้และประวัติศาสตร์ ดังนั้นเขาจึงกล้าพัฒนาตัวพิมพ์อักษรคูนิฟอร์ม และภาษาที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์ของเขา เขาคิดว่าตัวของเขาเองเป็นส่วนหนึ่งของสายพันธุ์อัจฉริยะกลุ่มแรกที่เกิดในโลก เขาบันทึกประวัติศาสตร์การสร้างอารยธรรมของเขาไว้ในหนังสือ ร้องเพลงสรรเสริญอารยธรรมนี้ด้วยเพลงสรรเสริญ และตั้งชื่ออย่างโอ้อวดว่าปฐมกาล เขาเป็นคนเอาแต่ใจเผด็จการและมีเสน่ห์เหลือล้น ในเผ่าของเขา เขามีภรรยาแสนสวย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ที่เลี้ยงดูลูกหลานของเขา ซึ่งส่วนใหญ่แข็งแกร่งและทรงพลัง และได้มรดกจากร่างกายและสติปัญญาของเขา แต่แมลงเต่าทองมีอายุเพียง สามสิบถึงสี่สิบ ปีเท่านั้น ในเวลานี้กิลกาเมชอายุ สามสิบ แล้ว วีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่สิ้นเผ่าพันธุ์และเข้าสู่วัยชรา ราชาผู้กล้าหาญและไม่ถูกยับยั้ง ซึ่งใช้ดาบดาโมคริสได้มาถึงจุดจบของชีวิตของเขาแล้ว ในบ้านต้นไม้ เปลวไฟร้อนสีแดงระอุลุกโชนภายใต้เตาผิง แผ่คลื่นความร้อนสู่ชั้นบรรยากาศ นั่นคือคบเพลิงแห่งอารยธรรมที่สัตว์ร้ายแห่งปัญญามอบให้กับข้า มันเปล่งประกายและสวยงามมาก ราวกับดอกไม้เพลิงสีแดงนี้กระโจนขึ้นลงและก็เริงระบำ กิลกาเมชนั่งอย่างสงบนิ่งบนเก้าอี้ยักษ์ที่ทอจากขนสัตว์ เขามองไปในเปลวเพลิง การจ้องมองของเขาครุ่นคิดไปไกล ร่างกายที่สง่างามและแข็งแรงทั้งหมดของเขาแก่ลงและเชื่องช้า เขาหันศีรษะไปมองที่กะโหลกของสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ที่แขวนอยู่บนผนัง มีกระดูกและโครงกะโหลกของสัตว์ยักษ์ทุกชนิด มันดูน่าเกลียดเย่อหยิ่งและทรงพลัง และพวกมันสามารถทำให้ผู้คนสั่นสะท้านด้วยความกลัวได้ สัตว์ป่าดุร้ายเหล่านี้ที่เคยคิดว่าไม่สามารถหยุดยั้งได้ก็ถูกเขาพิชิตหมดแล้ว กำแพงทั้งหมดเป็นเหมือนกับถ้วยรางวัลอันชัยชนะอันรุ่งโรจน์ทั้งหมดในชีวิตของเขา ทั้งชีวิตของเขารุ่งโรจน์และเจิดจรัสมามากพอแล้ว เขาได้เติมเต็มความฝันในวัยเยาว์ของเขา เขาพอใจ ผู้นำคนต่อไปของเผ่าได้รับการพิจารณาแล้ว มันจะเป็นลูกชายของข้า อากาแห่งคิด ซึ่งจะมีความสามารถไม่น้อยไปกว่าข้า เขาสามารถนำทั้งเผ่าไปจัดการกษัตริย์ร้าย และจะนำเผ่าไปสู่ความรุ่งโรจน์ในอนาคต กิลกาเมชรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าชีวิตของเขากำลังสิ้นลง ความตายเป็นจุดจบ ที่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาใกล้จะยอมจำนนต่อชะตากรรมของเขาแล้ว เขาหยิบเลือดแห่งพลังที่เขาได้รับมาจากหลายปีก่อนอย่างเงียบๆ แล้วก็พูดพร้อมกับถอนหายใจว่า ฉันไม่มีอะไรจะต้องกลัวหรือกังวลอีกต่อไป สัตว์ร้ายแห่งปัญญากล่าวว่า มีเพียงนักรบที่กล้าหาญที่สุดในโลกเท่านั้นที่สามารถดื่มมันได้ และอาจจะรอดชีวิตจากความตายได้ และผู้ที่รอดชีวิตจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ ข้าเป็นนักรบที่หาญกล้าที่สุดในโลกใช่ไหม ให้ข้าลองดู ชีวิตวัยชราที่มีแววตาเศร้าหมอง และหม่นแสงเล็กน้อย เขาอยู่ใต้ภวังค์ขณะที่เขานึกถึงปีอันรุ่งโรจน์ในชีวิตของเขา และทันใดนั้นเขาก็ร้องไห้ เขากรีดมือของเขาอย่างช้าๆ และเทเลือดแห่งพลังลงบนบาดแผล ความเจ็บปวด มันเจ็บปวดเหลือเกิน กิลกาเมชเริ่มสำเทา ฮีโร่วัยชราล้มลงกับพื้น เขารอดชีวิตจากการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ไม่เคยประสบความเจ็บปวดเช่นนี้มาก่อน มันส่งผลให้เขาสั่นอย่างรุนแรงด้วยความเจ็บปวด ในขณะที่เขาหายใจหอบเหนื่อย ในที่สุดความเจ็บปวดก็จางหายไป เขารอดชีวิตจากความตายและก็ลุกยืนขึ้น ผมหนาสีดำทั้งหมดบนร่างกายของเขาก็ค่อยหลุดออก จนเผยให้เห็นหน้าท้องที่แข็งแรง ผมสีดำหนาทึบที่ปกคลุมไปทั้งใบหน้าของเขาก็ร่วงโรยไปด้วยเร็ว จึงเผยให้เห็นใบหน้าที่มีความสมบูรณ์งดงามแบบเทพเจ้า เขาไม่ได้เป็นสีเทาดำอีกต่อไป ร่างทั้งหมดของเขากลายเป็นโฮโมเซเปียนที่มีขนสีขาวราวกับหิมะ ผิวของเขาบอบบางและใส และเขาดูเหมือนยักษ์หิมะที่เดินออกจากพายุหิมะ โครงสร้างร่างกายของเขาสอดคล้องกับสัดส่วนทองคำของประติมากรรมกรีก และกล้ามเนื้อที่สวยงามและคล่องตัวของเขาก็สร้างความประทับใจอย่างมาก พลังชนิดนี้คือ ชายหนุ่มร่างกำยำที่มีผมสีขาวราวหิมะ ค่อยๆยืนขึ้นและพูดว่า เลือดแห่งพลัง พลังนี้ยากจะจินตนาการได้ เพ่ง เขาบีบเหลาจับที่ทำจากกระดูกโครงร่างที่แข็งแรงเบาๆ และมันก็แตกเป็นเสียงๆในมือของเขา ในเวลานี้ ในเผ่าอากาแห่งคิด บุตรชายของกิลกาเมสยืนอยู่เหนือผู้คน เขายกดาบโมครีสขึ้นสูง และประกาศการสืบทอดตำแหน่งความเป็นผู้นำของเผ่า อากาแห่งคิดเป็นคนฉลาดและทรงพลัง มีความสามารถและมีคุณธรรม แตกต่างจากพ่อที่กดขี่ข่มเหงและเย่อหยิ่ง เขาเป็นผู้นำที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและเมตตา กิลกาเมสก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน ดังนั้นเมื่อเขาเข้าสู่วัยชรา เขาก็เต็มใจมอบตำแหน่งของเขาให้กับลูกชายของเขา เขาไม่เต็มใจที่จะเห็นเผ่าพันธุ์ของเขา และอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองภายใต้การนำของเขา มุ่งหน้าไปสู่ความพินาศ แต่ตอนนี้มันต่างออกไป มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง อาการแห่งคิดผู้อ่อนโยน และเป็นที่รักเคารพพ่อของเขาอย่างมาก และไม่เคยคิดที่แย่งตำแหน่งของพ่อของเขาเลย นอกจากนี้กิลกาเมสจะไม่ยอมทนกับอันตรายที่เกิดขึ้นอย่างเช่นนี้ ฉันกลับมาแล้ว ดังนั้นตำแหน่งผู้นำก็ยังคงเป็นของฉัน ในวันนี้ เลือดหลั่งไหลและเสียงคร่ำครวญแห่งความทุกข์ระทม ก็ดังไปทั่วเผ่าซูเมเรียน กิลกาเมช ราชาผู้กล้าหาญได้ตำแหน่งคืนกลับมา และเริ่มต้นชีวิตที่สองด้วยการฆ่าลูกชายของเขา ก็จบแล้วนะครับกับตอนนี้นะครับผม ก็สรุปว่านะฮะ ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของกิลกาเมชนะฮะที่กำลังใกล้ตายนะฮะและลูกชายของเขาที่กำลังขึ้นแทนเป็นพระราชานะฮะ กิลกาเมชก็นึกถึงตอนเรื่องราวต่างๆนะครับที่เขาได้ผ่านพ้นมาในวัยหนุ่มของเขานะฮะ และเขาก็จะลองสมบัติชิ้นสุดท้ายนะฮะ ที่พระเจ้าได้ทิ้งไว้ให้ ก็คือ เลือดของมดขาวนะฮะเขาได้กรีดมืออย่างช้าๆแล้วก็เทเลือดไปลงหลังมือนะฮะก็เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะครับกิลกาเมชก็เริ่มสั่นเทานะฮะ และเขาก็ได้ล้มลงนะฮะแล้วก็ตื่นขึ้นมานะความแก่ของเขาก็ได้หายไปนะครับ จากที่เป็นสีดำเทานะฮะตามร่างกายต่างๆก็กลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์นะฮะเหมือนสีหิมะนั่นเอง และเขาก็ได้แย่ง อำนาจจากลูกนะฮะที่กำลังจะเป็นราชานะฮะโดยการสังหารลูกของตัวเองและก็เป็นราชาต่อนั่นเองนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนนี้